ส่วนมากจะแบบทานข้าวมื้อหนึ่งที่เหลือจะเป็นแบบว่าทานเป็นเขาเรียกว่าโปรตีน shake แทนมื้ออาหารที่ทานเป็นเป็น Bodykey ค่ะ เดี๋ยวเอามาให้ดูดีกว่าเพราะ
ไหนไหนไหน
คนถามเยอะมาก เมื่อเช้าเนี่ยคือกี้ shake ไปละหนึ่ง
เนี่ยที่ตั้งใจมาถามเลยเพราะว่าทุกวันนี้เวลาขับรถไปไหนนะถนนหนทางหรือขึ้นทางด่วน
อืม
จะเจอกี้ที่แบบว่าไปถ่ายแบบให้แอมเวย์เขาอะ
อ่า
จะถามว่ากินจริงไหม
อยู่ตรงบิลบอร์ดใช่ไหมคะ
ยิ้มให้กันและกันตลอดเวลา
ใช่อันนี้
รู้สึกว่าสนิทกับเขานะเพราะเขายิ้มให้ผมทุกวันเลยผมผมก็ยิ้มให้ตลอดเลย
อันนี้กินจริงกินทุกวันเลย คือที่เราเลือกยี่ห้อเนี้ยของ Nutrilite เนี่ย เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเชื่อมั่นในตัวแบรนด์เขา แล้วเวลากี้ไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยกี้ก็คือพกไปแบบง่ายๆเลย เพราะว่ามันพกง่ายมันเป็นซองอะไรเงี้ย ก็พกคู่กัน Bodykey จาก แอมเวย์ แล้วก็ นิวทริไลท์ โปรตีน อันนี้ก็คือ หนึ่ง วันมันก็สะดวกสบายสามารถพกไปได้ทุกที่เลยค่ะ อันนี้เป็นรสเบอร์รี่ค่ะ
เบอร์รี่
จะได้แบบว่า
กลางวันจะได้ fresh fresh นะ
fresh
อ๋อ จะได้สดชื่นหน่อย
จะบอกว่าหนึ่งซองเนี่ยสามารถทดแทนมื้ออาหารได้หนึ่งมื้อเลย
อืม
โอ้โหนี่ดีมากเลยนะ
สะดวก อ่า อันนี้เดี๋ยวขอเติมโปรตีนด้วยเพราะว่าพี่ป๊อกเขาออกกำลังกายเยอะก็เลยต้องแบบว่าโปรตีนเพิ่มนิดนึงค่ะ
เพื่อที่จะบิวกล้ามเนื้ออย่างนี้
สองปกติใส่ช้อน
สอง เลยสองช้อนทานง่าย เหมือนเราทานสตรอเบอรี่สมูทตี้อะไรอย่างเงี้ยสไตล์อย่างนั้นนะคะแต่อันเนี้ยคือสารอาหารมันถึง
มีหลายรสชาติด้วยเหรอ
Bodykey เนี่ยเขามีทั้งหมด ห้า รสชาติ อันนี้จะเป็นเบอร์รี่โกโก้รสกล้วยค่ะแล้วก็มีรสกาแฟแล้วก็มีรสเอ่อ
กาแฟ
milk tea
สีเข้ากับเสื้อเรา
อันนี้เสร็จแล้วเลย
โอ้ย shake แป๊บเดียวเองเนาะ
ใช่แป๊บเดียวเสร็จเลยค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
อุ้ยหอมเลย
หอม
กลิ่น
เหมือนเหมือน อันนี้จะเหมือนนมเย็นนะคะ
รสชาติมันเป็นยังไงนะคล้ายๆนมเย็น
คล้ายๆนมเย็นเลยค่ะ
ว่าถ้ามากินอย่างเงี้ยไม่ไม่จะไม่กินของจุกจิกด้วยเนาะ
ใช่
ใช่
อยู่ท้องแล้วอิ่มยาวแล้วเราจะไม่มานั่งโหย อยากกินของหวานนิดนึงอยากกินขนมแบบ
อืมอืม
หมดปัญหานั้นไปเลย
ดีมากเดี๋ยวจะต้องจัดบ้าง
พี่เองอะพี่พอพอเห็นคุณสองคนเราก็จอดถาม
จอด
ที่บิลบอร์ดจอดถามก็ไม่ตอบไงว่าตกลงว่าซื้อที่ไหนทำยังไงดีมันก็ไม่ตอบเราก็เลยต้องขับต่อไป
ตอบเขาหน่อยตอบเขาหน่อย
บอกหน่อยได้ไหมว่าทำยังไง
ที่จริงเดี๋ยวนี้เราสามารถซื้อออนไลน์ง่ายๆ เข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แอมเวย์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ได้เลยค่ะ เขามีทุกผลิตภัณฑ์ให้เราเลือกได้แบบสะดวกมาก
ก็สั่งออนไลน์แล้วก็มาส่ง
ใช่ใช่
จบ
พอดีเลยอ่ะ
สงกรานต์นี้เจอกัน
สงกรานต์ที่เจอกันนะ
เจอผมเลย